เอาละครับมาถึงช่วงของคุณพระเชี่ยวนะครับเมื่อสักครู่เราก็ได้ชมเรื่องราวคุณธรรมของบุคคลที่ควรเป็นแบบอย่างนะครับ
ครับ
ก็จะได้ดำเนินตามหรือเอาข้อคิด ที่เขาได้ไปเจอมาเป็นแบบอย่างให้เราได้ดำเนินชีวิตต่อไปได้ด้วยทีนี้มาถึงช่วงของคุณพระเชี่ยวนะครับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องง่ายๆ
จะพูดเรื่องง่ายๆหรอกเขาเรียกเรื่องกล้วยกล้วย
ถูกต้องเลยครับวันนี้จะคุยกันเรื่องกล้วยครับ
โอ้ รู้ไหมสำหรับสองคนคุณมันเรื่องธรรมดาเรื่องกล้วยกล้วย
บานาน่าใช่ไหมคุณท็อต
ครับ
ใช่แต่สำหรับเด็กอเมริกันโตมา banana เป็นเรื่องใหญ่และเป็นเรื่องตื่นเต้นตอนเป็นเด็กทะเลาะกัน
ครับ
ว่าใครมีกล้วยก็อยากได้
อ้าว แสดงว่าวันนี้เรื่องกล้วยกล้วยแต่ว่าไม่กล้วยแล้วล่ะ
ไม่กล้วยนะครับ
และโดยเฉพาะวันนี้นะครับ
สิ่งที่จะได้เห็น
ในช่วงคุณพระโชว์วันนี้
ครับ
ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะ
ครับ
ที่เราเห็นกล้วยกันนะทั่วๆไปเนี่ยเห็นอุ้ยกล้วยแค่นี้กล้วยแค่นี้ความจริงมีมากมายนะครับ
มีมากกว่านั้น เดินเข้าไปในป่าแล้วเจอกล้วยที่เราจะนำมาโชว์นี่บางคนอาจจะยกมือไหว้นะไม่กล้าแกะกินนะ
ครับ แปลกประหลาดรูปร่างเหมือนพญานาคเอาแล้วมาแล้วผ้ามามัดกันแล้ว
เดี๋ยวขอหวยขออะไรกัน
ครับ
กล้วยร้อยหวีย้อยลงมาบางคนนับหวีเลยคุณพระเชี่ยววันนี้นะครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องกล้วยจากชมรมกล้วยแห่งประเทศไทยอาจารย์เริงศักดิ์
ครับ
กลิ่นพยอมครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์โอ้โห
มาคุยเรื่องกล้วยแต่ว่าคิดว่าไม่กล้วยแล้วล่ะ
ไม่กล้วยแน่นะครับ
แล้วแค่จะบอกว่ามีสมาคมกล้วยในประเทศไทยแล้วครับ
ในประเทศไทยอาจารย์พูดให้ท่านผู้ชมขนลุกหน่อยจริงๆแล้วถ้านับกันจริงตามข้อมูลที่อาจารย์มีมาประมาณครับ
ตอนนี้ประมาณ160 ชนิด
อันนี้ไม่ใช่เป็นการสันนิษฐาน
ไม่ใช่
แบบว่ามีมาแต่โบราณมีจริงๆ
รวบรวมไปแล้ว ครับแล้ว
เห็นได้ด้วย
พันธุ์ที่กินได้ใน60 สายพันธุ์
แต่มีทั้งหมด160กว่านะครับ
ฮะกว่า
อาจารย์ครับกล้วยกับคนไทยนี่มีความผูกพันกันสักขนาดไหนครับถ้าจะนับนี่ตั้งแต่แรกเกิดหนุ่มแก่และตาย
ตอนเกิดนี่แน่นอนแหละเขาต้องตัดสายสะดือใช่ไหม
ครับ ตัดสายสะดือครับ
ตัดเนี่ยโบราณเขาจะเอาหม้อดินมาใส่เขาต้องลองในใบตอง
ลองด้วยใบตอง
เชื่อว่าจะทำให้เด็กร่มเย็น ถ้าโตขึ้นก็ปีมีหลักมีฐานพออายุได้สักเดือนกัน1 วันก็จะมีการ ผมไฟก็ผมไฟถ้ามีใบสีก็กล้วยก็เป็น
ก็
หนึ่งในจำนวนใบ
หนึ่งในจำนวนที่ต้องมาทำพิธีเหมือนกันนะครับ
ครับ
พอโตเป็นเด็กรุ่นสัก
เป็นหนุ่ม
ไม่
10 ขวบ8 ขวบ
อ้าวเล่นแล้ว
ไปตัดต้นกล้วยใบกล้วยมาแล้วทำเป็นปืนกันนะ
ใช้เล่นทำเป็นดาบได้เล่นกันอันนี้นะอันนี้ส่วนตอนเด็กๆ
สารพัด
ทีนี้พอเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วครับอาจารย์ กล้วยจะมามีส่วนยังไงฮะ
ไม่น่าเกี่ยวนะเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยฮะอาจารย์
โอ้ยสำคัญมาก
อ้าว
ก็ตอนแต่งงานขันหมาก
โอ้โหขันหมากมีกล้วยมีอ้อย
โอ้ ใช่ครับ
ฮะ
คือขุดเอากล้วยไปทั้งต้นเลยเนี่ยพอแต่งเสร็จปั๊บก็ให้หนุ่มสาวบ่าวสาวได้ปลูกเลย
ครับ ปลูกเลย
แล้วคุณคิดที่กล้วยเนี่ยปีงออกลูกพอดีคนท้องคลอดพอดีได้กินกล้วยตอนนั้นแหละพอดีเลย
ก็ได้กินกล้วยเอากล้วยมาป้อนลูก
บางทีสร้างเรือนหอเนี่ยคุณอย่าลืมนะว่าไอ้เสาเอกเนี่ย
โอ้เสาเอกต้องมีผ้าแดง
ใช่ไหมต้องมีกล้วยไหม
โอ้
แล้วมีต้น
ใช
ใช่
กล้วยผูก่อีก
ชาวบ้านที่ปลูกเนี่ยเขาต้องเอากล้วยเอาหน่อกล้วยไปว่าไปปลูกกับเสาเอกนะ
เสาเอก
ครับครับ
แล้วก็ทำพิธียกเสาเอก
ยกเสาเอกขึ้นเสาเอก
ยกเสาเอก
ครับ
พอทำเสร็จก็เอาไปปลูกต้องปลูกให้ดีนะ
ครับ
คือเขาหมายว่าถ้าปลูกกล้วยเจริญเติบโตอ้อยเติบโตแสดงว่าอยู่เป็นสุขแล้วตอนตาย
ตอนตายครับ
พวกคนมีฐานะที่เคยทำเป็นเมรุสวยตกแต่งสวยก็ใช้วิธีการแทงหยวกเขาจะเอากาบกล้วยมาเนี่ยแล้วมีคนมีพึ่งมาแทงตัดเป็นรูปฉลุ
ฉลุ
ให้เป็นลายไทยอะไรสวยงามไอ้หยวกกล้วยที่เขามาเอามาแทงแต่งเมนเนี่ยมันมีประโยชน์หลายอย่างมันจะช่วยลดกระแสความร้อนไฟที่เผาเนี่ยหนึ่งนะ
โอ้ใช่ใช่
เพื่ออะไรครับเพื่ออะไรครับอาจารย์นะ
คือเผาศพ เผาศพบางทีนะถ้าเกิดในวันนี้เผาไฟแรงไหม้เร็วเกินไปฟืนเนี่ยศพไม่หมดเลย
อ๋อ
ฟืนหมดแต่ศพยังไม่หมด
พอหมด ไม่เป็นไงคิดดูสภาพดูที่เป็นไง
ไอ้น้ำในกล้วยจะมาช่วยเบรกไว้
มันก็คนที่มายืนดูก็ไม่ร้อนมาก
โอ้
โอ้จริงๆอาจารย์มากนะผมเห็นเอากล้วยลำเล็กๆเสียบเข้าไปก็มีนะฮะเสียบเข้าไปเสียบเข้าไป
ใช่มีช่วย ก็กล้วยน้ำเท่านั้นต้นกล้วยน้ำเท่านั้นเลย
กล้วยน้ำหมดเลยคือไอ้ที่ไหม้ก็ไหม้ไปแต่นี่มันเหมือนให้ไหม้ช้าลงโอ้โหตายนี่อาจารย์พูดผมเพิ่งนึกสมัยโบราณได้นะครับเนี่ย
ครับ เคยเห็นใช่ไหมเนี่ย
ผมทันเห็นเท่งทันเห็นไหมเผากลาง
ครับครับเห็นครับ
แจ้งผมก็ทันเห็น
เขาเรียกเมนลอยเมนลอย
เป็นรอย
แล้วถ้าศพไหม้ไวเกินไปนะครับเส้นเอ็นของศพจะยึดแล้วจะดีดตัวขึ้นมาอย่างนี้ลุกขึ้นนั่งเลยฮะฝาโลงนี่กระจุยเลยคนที่มางานวิ่งกันตะเลิดเลยตกใจได้เลยโอ้ผมเพิ่งรู้กล้วยนี่ไปช่วยเบรกไว้ตรงนี้นี่เอง
นี่ฟังอาจารย์พูดมาเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่เกิดจนมาจบชีวิตหนีไม่พ้นกล้วยเลยนะ
ครับ ใจหายใจคว่ำต้นกล้วยก็มีนี่ไงบายสีสู่ขวัญเอามาทำเป็นกระทงห่ออันนั้นเข้าไปอีกนั่น
นี่ผมกำลังมองคุณสมบัติของกล้วยผมว่า กินผลได้กิน
ต้น
หยวกได้
ประโยชน์มันเยอะ
ครับ
เคยเห็นเชือกกล้วยไหมสมัยก่อนเนี่ยเคยเจอไหมเขาจะกระป๋องนมเจาะรู
เคยครับ เชือกกล้วย
แล้วทำมาคล้องเป็นที่ใส่กับบ้าน
อาจารย์พูดนึกออกเลยนี่ไม่เห็นเลยนะ
ใช่ไหมสมัยก็ไม่มีแล้วหมูเนี่ยเขาเอาไปตองห่อเขาพูดผูกทาง
เชือกกล้วย
อาจารย์
รู้จักเชือกมะนิลาไหม
ไว้มัดไว้ผูกอะไรที่เหนียวมากเขาบอกว่าเหนียวมากฮะ
ดังไหมอ่ะดัง กล้วยเชือกกันน่ะ
เห
อ๋อ
เชือกกล้วยเมื่อกี้คุยเรื่องเปลือกยังเอา
รอ
ย่างฮะกาบกล้วยฮะ
มา กล้วยเนี่ยถ้าเราเอากาบมาเราทุบแล้วก็ลอกเอาเส้นใยมาเนี่ยเอามาทอเป็นผ้าทำเป็นสวยเป็นผ้าใยกล้วยกาบนะ
ได้
กาบกล้วยนะฮะเอามาทุบทุบเสร็จแล้ว
มันจะมีใยอยู่เห็นไหม มันจะมีใยเป็นเส้นอยู่
มันจะมีใย
ฮะ
คราวนี้พันธุ์บ้านเราเนี่ยมีตานีใช้ได้
อาจารย์ลากมาทำอะไรได้ไหมลากกล้วย
รากมันเป็นยานะรากเป็นยานะ
ทำอะไรให้รากมันนะ
โบราณเข้ามาต้มเนี่ยแก้ร้อนในแก้อะไรหลายอย่างเลยราก
ล้วนแล้วแต่ประโยชน์ของกล้วยเลยนะครับผม
ทั้งนั้นนะฮะ
ทุกวันนี้มีพันธุ์กล้วยไทยที่ใกล้จะสูญหายไปไหมที่แบบน่าเสียดาย
โอ
โอ้เยอะแยะเลยหลายตัวเลยมีอยู่ตัวหนึ่งชื่อพม่าแหกคุกเป็นพันธุ์นี้
้ กล้วยพันธุ์พม่าแหกครุก
ครับครับเป็นกล้วยไทยเดี๋ยวได้คุยเรื่องเพราะอะไรสมัยที่เราทะเลาะพม่านะก็จับเชยมาขังเอาไว้กินข้าวเปลือง มันกินกล้วยแทน
ให้กินกล้วยแทน
ลูกมันใหญ่ลูกมันใหญ่กินแล้วแข็งแรง
อ๋อ
แหกคุกได้
โอ้
อ๋อ
เรียกตัวเอง
ถามอย่างนี้เลยอาจารย์ แล้วกล้วยน้ำว้า ทำไมถึงเรียกว่ากล้วยน้ำว้า
ความจริงชื่อเก่ามันไม่ใช่กล้วยน้ำว้ามันชื่อกล้วยน้ำละว้า
กล้วยน้ำละวะ
กล้วยน้ำละว้า
อีกนิดจะไปละโวนะอาจารย์
คนชาติละว้าสมัยก่อนเขาจะเก่งทางด้านเกษตรกรรมเขาคงคัดพันธุ์ไว้เนี่ยกล้วยของเขาเนี่ยต้นแดงของเขาแหละคือน้ำละว้าเนี่ยเขาก็เอามาด้วยชาวละว้าก็อยู่ทางฝั่งตะวันตกนะทั้งเมืองกาญทั้งอุทัยเนี่ยเยอะถ้ำละว้าแก่งละว้าให้มันน่ะพวกเนี้ยนั่นน่ะพวกละว้าอยู่
โอ้ใช่ใช่อ๋อ
คราวนี้พอเอามาเผยแพร่คนไทยมาปลูกมันอเนกประสงค์มันกินได้ทั้งอ่อนทั้งดิบทั้งสุกอะไรรสชาติปลูกง่ายเลยก็เรียกไปเพี้ยนสั้นเป็นน้ำว้า
ครับ
หักมุกอ่ะอาจารย์กล้วยหักมุก
นะ จริงๆชื่อเก่าเขาเรียกหากมุกนะสมัยก่อน
หักมุก
สมัยก่อนเขาเรียกหากมุก
ขี้เกียจ เรียกยาวเอาหักมุกแล้วกัน
นะ
กล้วยไข่กำแพงเพชรขึ้นชื่อมากกล้วยตากแล้วครับมันอยู่ที่จังหวัดตากหรือไง ไม่เรียกกล้วยตาก
ไม่ใช่
ฮะ
กล้วยตากก็กล้วยที่งอมแล้วเอาไปตากแดดนี่แหละให้มันแห้งเก็บไว้กินเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งอันนี้ไอ้กล้วยไข่เนี่ยจริงๆแล้วมันก็อยู่แถวกรุงเทพมาก่อนอยู่แถวฝั่งธนนี่แหละคราวนี้เริ่มจุดแรกที่เอาไปปลูกคือนครสวรรค์ขยายไปกำแพงเพชรก็เลยไปดังกำแพงเพชร
เอามาตากเก็บไว้กินนะ
เกี่ยวกับเรื่องเร้นลับเรื่องผีสางนางไม้ผมจะได้ยินเห็นว่าผีนางตานี
ผี
ไม่มีละผีนาง กล้วยหอม
ผีกล้วยไข่
ผีนางกล้วยไข่
กล้วยไข่
ผีหักมุก
แต่กล้วยตานีไม่ใช่กล้วยบ้านเรานะ
เอ๊ะอาจารย์ไม่ถูกแล้วฮะชื่อก็ชื่อตานีแล้วก็บ่งบอกว่าชื่อไทยๆอะนะ
ประเทศไหนอาจารย์กล้วยตานี
จริง
แล้วเวลาโผล่มานี่มีสบายด้วยนะ
ตานีเนี่ยมาทางอินเดียเข้ามาแล้วมาผสมกับกล้วยป่าผมนะปลูกตานีรอบบ้านเนี่ยนะ
ฮะ
20 กว่าปีผมไม่เคยเห็นนางตานีที่อยากจะเจอเหมือนกันฮะ
เขาบอกนางตานีจะมาเขาเจ้าของบ้านเป็นโสด
เหรอ
ครับ
ต้องหาธุระให้เมียไปต่างจังหวัดนั่นเหรอ
ท่านผู้ชมครับเราก็ได้เห็นถึงความผูกพันของกล้วยกับคนไทยนะครับเรื่องกล้วยไม่ได้หมดเท่านี้นะครับในช่วงหน้าโอ้โห อาจารย์ขนมาให้เราดูเลยนะครับ ช่วงคุณพระโชนะครับเราได้รวบรวมเอาพันธุ์กล้วยนะครับ
บ
แปลก
อกนะครับมันเป็นธรรมชาติของเขานะครับ
ครับ
ไม่ใช่จะมาทางรายการแล้วมาขูดหวยกันนะครับ
ช่วงหน้าครับได้ชมครับในช่วงของคุณพระโช